ที่ถือรองเท้า
บรรยากาศแข่งจรวดขวดน้ำวันวิทยาศาสตร์
ตอนนี้มียอดผู้แข่งขันทั้งหมด 10 ทีมนะครับ อ่านชื่อไม่ออก ดึงลงให้สุดๆ นะลูก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง
เบิดแล้ว น้ำเบิดแล้ว
เติบโดนแล้ว เติบล้มนะ เติบโดนแล้ว นับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ นักเรียนสามารถปรับองศาของ หมดจด ขนาดตดยังสดชื่น หนึ่ง สอง สาม ยิงครับ ยิงครับ ยังครับ ยังไม่ยิงอีกครับ ขอบ
อันนี้ก็จะลองเหมือนกันนะครับ ไปเลย ลอง ลอง ลอง
หนึ่ง สอง สาม
มาลองก่อน
ลงมาแล้ว ไกลไหม โอ้โห สูงสวยมากครับ ตอนนี้ยังไกลที่สุดครับ ตอนนี้เรามาลองได้ปรับแต่ง
บรรยากาศของรางวัล
ในการยิงก็จะใช้
เย่
หลักฟิสิกส์นะครับ เล็งได้เลยครับ ยกขึ้นยกลงได้ครับ ยกขึ้นยกลงได้ ทิศทางไหนก็ได้นะครับ ยกขึ้นยกลงได้ครับ
โอ้โห
ออก ออก
โอ้
เอาตลับเมตรมาไหม
ใกล้จะได้แข่งขัน
โอเคครับ ทีมที่ลงทะเบียนแล้วเราจะมีการซ้อมให้
เตรียมตัวซ้อม
คนละ
อย่างขะมักเขม้น
คนละหนึ่งรอบตามการลงชื่อนะครับ
หลายทีมประมาณ
พอเติมลมแล้วเรา
30 ทีม
ก่อนครับ ไม่ฟังเสียงกันจะไม่ฟาวล์ครับอันนี้
อันนี้ซ้อม
สำหรับทีมไหนที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ ขอให้มา
โอ้
ลงทะเบียนนะครับ ที่
แม่นยำ
อำนวยการของเรา
ชื่อทีมครับ ชื่อทีม ชื่อทีมครับ ฮะ
037 อีกแล้ว
เวอร์ชัน2นะครับ ฟังเสียงสัญญาณครับ ฟังเสียงสัญญาณ
037
ยังเติมไม่เต็มนะครับยังเติมไม่เต็ม ฟังเสียงสัญญาณด้วยนะครับ 037 V2 เติมลมที่แท่นยิงจรวดเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวให้ลมถังมันเต็มก่อนนะ
ใส่อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยได้กี่บาร์ลูกเติมเต็มได้กี่บาร์
อยู่ในขณะการซ้อม
เติมมาดิ
ปาด100 เมตรขึ้น สู้คนตัวนี้ ทีมอะไรเนี่ยกองทัพอะไรเนี่ย
พอครับ
กองทัพบกกองทัพเรือ ตัวขึ้นหนูจะเป็นทหารเกณฑ์บ่
สัญญาณนะครับหนึ่งสองสามแม่นยำนะครับนี่แม่นยำนะเนี่ย
แม่นยำแม่นยำแม่นยำ
ดีแล้วชน
พี่ปีสองชื่อทีมว่าอย่างชื่อทีมอย่างทีมอะไรเนี่ยทีมอะไร UFO เอาไป เติมลม
อยากเบิ่งความอยากสอบความเนี่ย ทดสอบ ไป ไปเลย
โอ้
ตอนเติมเครื่องยิงจรวดนะครับ มีเกียร์วัดลมด้วยนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ โอเควัดลมรอเสียงสัญญาณก่อนบอกรอเสียงสัญญาณแล้วเปียกมาแล้วครับ
รายการ
นักเรียนนักศึกษาที่สนใจ